กุ๊กกุ๊กกู
ได้เดี๋ยวมึงกูกูกูเดี๋ยวจะโดนซบแรกเลยแหละ ไอ้กูได้ยินยิงเสียงคนนอนหายใจเนี่ยในห้องเนี้ย เสียงเนี่ยเสียงนี้หายใจในตัวเกมนะมันอยู่แถวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
ใครมีข้าวมาส่งผมบ้างดิผมว่าผมน่าจะ
เฮ้ย มึงใครเนี่ย ไหนมึงเจอตรงไหน
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ทำไมกูไปเอ้ยไอ้กูหลอนหมาไอ้
เนี่ย
เอางี้พวกมึงแอบนะพวกมึงแอบในบ้านเดี๋ยวกูหาเอง
ในบ้าน
ถ้าใครเจอใครเจอคนสุดท้ายใครรอดเป็นคนสุดท้าย
บ้านเท่าเหรอ
บ้านไหนก็ได้ใช่ไหม
บ้านหลังไหนก็ได้เดี๋ยวผมออกมาแต่ห้ามอยู่หลังบ้านห้ามออกเนี่ยตามพื้นที่สีเขียวเนี่ย เห็นไอ้หนามหญ้าสีเขียวไหม มาดูก่อนนะมาดูก่อนนะมาดูก่อนเห็นป่ะ
พี่อยู่ไหน
หลังบ้านมาดูหลังบ้านเรา
แค่ในบ้านโอเคไหมพี่ถ้างั้นอ่ะ
เนี่ยห้ามออกจากบริเวณหลังบ้านเขียวเนี่ยเห็นป่ะ
อย่างงี้ใช่ไหมพี่
หลังรั้วสีเขียวแต่แอบได้ทุกบ้านนะ โอเคจะอยู่ในบ้านนอกบ้านได้หมดเลย
ไม่จำกัดวงเขตบ้านใช่ไหมแต่ว่าต้องใน
ไอ้กูบอกไปแล้วจำกัดวงเขตบ้านบอกไปแล้วตรงไหนอ่ะบอกไปดิ
กำลังไปพี่
ห้ามออกพื้นที่หญ้าข้างหลังอ่ะตรงพุ่มสีเขียว
อีโมได้ไหม
อะไรนะ emote เหรอได้ emote ได้แต่ห้ามทำตัว bug นะตัว bug ตัดสิทธิ์นะตัว bug เข้าไปอยู่ข้างในอ่ะ ใช้ได้แต่ emote นอนอย่างเดียว
ไม่ยังแลน
ผมมากิจกรรมเหรอเฮีย
กิจกรรม
บ้านหลังไหนก็ได้นะสวัสดีเนาะ
ใช่บ้านหลังไหนก็ได้แค่ในนั้น ห้ามออกหลังบ้าน
โอ้ละโหสีแดงไอ้เหี้ย
เพิ่งได้หาที่ไม่ได้
ได้นะครับพี่
เอาให้ถึงจะไปเปลี่ยนก็ได้ให้ถึงเวลา สามทุ่ม 15
ตีหนึ่งตีหนึ่งไง
เออ ตีหนึ่ง 15 ตีหนึ่ง 15
ใกล้ถึงแล้วพี่ใกล้ถึงแล้ว
มีกี่คนนับด้วยนะ ในวอลมีใครไม่ได้มาเล่นกดออกวอลไปเลยใครไม่ได้เข้ามาเล่นออกกดออกวอลหน่อย ฮัลโหลใครไม่ได้เข้ามาเล่นกดออกวอลนะ เอายังเอายังเอายัง
อ้าวนอกรั้วคิม
ห้ามออกนอกรั้วนะ เอาเลยนะ
เฮียผมขออนุญาต
ครับ
เบิ่งเฮียเดี๋ยวว่าแม่งยังเงาเลย
ได้
ห้ามไปบอมเบอร์นะเดี๋ยวหายตัวกันนะ
หายตัวไม่เอานะ เฮ้ย มึงนอนอยู่ในนี่เหรอ
โอ้โหจบแล้ว
กดเข้าบอมเบอร์ไอ้เหี้ยแล้วกลับมา
เฮียเดินผ่านผมเป็นรอบนึงเนี่ยโอ้
ไปรอเลยไปรอเลย ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะ กูไดยินเสียงกูเปิดประตูแล้วมันเปิดแข่งกับกูเหรอวะ กูเปิดเข้ามันเปิดออก เมื่อกี้กูเปิดเข้ามึงเปิดออกกูได้ยินเสียงแงะแงะใส่แข่งกันนะ ในห้องนงห้องน้ำกูเช็คหมดนะบอกก่อน เตียงนงเตียงนอนอะ ไอหลังรถทงรถไถกูลื้อหมดเลยนะ ห้องน้ำไม่มีได้ยังไงวะ มันไปอยู่ไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแอบโหดจัดอะ เฮ้ย แมลงยุง ห้ามออกนอกเขตรั้วนะ อ้าว ไอ้แพทไปเลย
เฮ้ย กูโดนอะไรเงี้ย
โดนโดน
เฮ้ยไอ้มึงจะเปิดเข้ามาบ้านทำไมล่ะแพ้ก็ออกไปสิ อยู่ไหนวะ
ผมเรียกตมแป๊บนึงนะครับ หมวกบักอีกแหละ
อ๋อไอ้คิมชินมึงเจอยังอ่ะ
ได้แล้วครับพี่
มึงโดนจับแล้วเหรอ
นะครับพี่
มึงเล่นไหมเนี่ย หรือไม่เล่น
เล่นครับ
เล่นแล้วมึงตอมอทำไม เอ้ากูถาม
มันบักอะไรไม่รู้เนี่ยพี่
เออ มึงก็ปล่อยมันบักไปดิ มันอยู่ที่ดวง ได้ยินไหมเนี่ย ไอ้คิมชิน
พี่
ไม่ กูบอกว่าปล่อยมันบักไปเลย เล่นไปก่อนเลย
ไม่พี่พูดถึงเล่นอะไรเนี่ยผมไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ย
อ๋อ งั้นได้งั้นได้งั้นได้น้องได้ ได้ นั่นได้ยินเสียงคนนอนหายใจตรงเนี้ย ใครมานอนหายใจแถวนี้วะ
หูดีจัด
ไอ้กูได้ยินยิงเสียงคนนอนหายใจเนี่ยในห้องเนี้ย
เสียง
มันอยู่ตรงไหนวะ
มันมีได้วยหรอเสียงหายใจอะพี่
มีคนนอนหายใจมันอยู่ตรงไหนวะ เนี่ย เสียงนี้หายใจในตัวเกมนะมันอยู่แถวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
ใครมีเข้ามาส่งผมบ้างดิผมว่าผมน่าจะตี
ไม่มี
3ตี 4อ่ะดูแล
อ๋อกูเจอละ ฮัลโหลใครเนี่ย กูเจอไอ้ก๊อฟ
รอบแรกพี่ไม่เห็นจริงดิ
เห็นแล้วแต่เล่นไปงั้นแหละ อันแน่ เฮ้ย มึงรอคาเก้าอี้แดงนะเอาเก้าอี้แดงมาหลอกกูหน่อยเฮ้ย เอา ฮัลโหล โอ้ยนี่รับลืมเว้ยมึงหลับเลยเนี่ย เอา เอ้ยกูมึงออกมาเลยมึงงอกอะไร
อะไรไม่ได้มันบั๊กเอง
แหมเอาเก้าอี้แดงมาหลอกกูเลยนะ
ไม่ใช่มันเอาน้ำมาตั้งเอง ใครจะทำได้
ไอ้ส่วนพี่แม่งทำอย่างเนียนเลยมันเอาเก้าอี้แดงมาหลอกพี่อ่ะแล้วมีเสียงงอกๆด้วย
บอกเดี๋ยวเองบอกไอ้นี่ที่หนึ่งไงตรงปี
โอ้ยไปนอนแล้วงอมไอ้เหี้ย โดนจับไว้ยิ่งหายเลย
ไม่เป็นไรน้อง รอบหน้าเดี๋ยวมีของรางวัลอ่านให้อาจจะเป็นของดีๆได้ พวกแฟชั่นแรงอะ ฮัลโหลนอนสบายไหมอะใครอะไอผมขาวอะหลังคา ฮัลโหล
โอเค
เอาลุงเดย์เหรอ โอ้โหนอนชิวเลยนะลุง แหม อะไรนะลุง
ไม่มีอะไร
นอนชิวโพด มันอยู่ไหนวะ
ไม่โดนพี่
เหลืออีก10 คนนะเหลืออีก10 คนนะ เอาใครคนที่11เข้าวอมา
ผมเข้ามาพี่ยัง
ก่อนเอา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 ก่อน
กูกูกู
ได้เดี๋ยวมันกูกูกูเดี๋ยวจะโดนซบแรกเลยแหละ กูกูกู กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้
อะไรตรงนั้นนะเฟก
เฮ้ยมึงแอบเนียนกันจังอ่ะ แอบเนียนกันจังอ่ะ
พี่นิดหน่อย
อย่าเดินผ่านดิพี่ใจหายเลย
เหลืออีกหนึ่งนะ เหลืออีกหนึ่งนะ ใครชอบเป็นพวกสไปเดอร์แมนแอบอยู่บนหลังคาบ้านนะมึงระวังนะ ไอ้พวกผีสไปเดอร์แมนอะ
ไอ้วิ่งเหรอเอ้ยเอ้ย
เปียกวิ่งไหมน้อง
เมื่อกี้เห็นสีแดงๆอยู่ข้างบน ไม่ใช่อะ เฮ้ยมันมีสนามหญ้าแถวนี้ด้วยเหรอวะ ไอ้นี่ใครอ่ะ
มูเนอร์พี่โอ้พี่ก็เช็คโอ้
วิ่งหาตามพุ่มกันไอ้พวกที่นี่ชอบอยู่ในพุ่ม ไอ้พวกที่นี่อยู่ในพุ่มไอ้สัตว์ ไอ้พวกเหลือ8 คนแล้วนะครับ อันนี้แรงนะจะเอาไปใส่เหลือไปขายได้นะเอาไปใส่เหลือไปขายได้นะมันพี่ซื้อมาประมาณ 8M อะมันมีอันเดียวในเซิร์ฟอะเป็น dagger M9 เอาไปขายก็ได้หรือเอาไปใส่ก็ได้ เดี๋ยวถ้าอีก2 นาทีถ้า มันยังหาไม่เจอเดี๋ยวผมขอใช้ตัวช่วยนะเพิ่มคนหนึ่ง
โอ้โห
เอามันจะได้จบเร็วๆไง เดี๋ยวให้สกอตเป็นคนช่วยหา ไม่สิ เดี๋ยวเอานี่แล้วกันคนที่ไม่ได้แอบไม่ได้เล่นไม่แอบ เดี๋ยวเพราะว่าคนที่แอบมันจะรู้จุดไง
พวกมาที่หลังดีครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวให้ผู้หญิงเขาช่วยหา
ใครเข้าวอลมาใหม่
เฮ้ยใครเข้าวอออกไปหน่อยดิ
อ่ะตัวครับพี่ผมไม่รู้ว่าเล่นอยู่
เฮ้ยมึงแนนแอบจังอ่ะอีก2 นาทีนะถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวให้เขาช่วยหาแล้วนะ เฮ้ยมึงแอบที่ไหนเนี่ยกูบอกแอบในบ้านนะเว้ยไม่ใช่มึงไปแอบในแลนหรือว่าไอแลนด์มาร์ทนะ
ที่เรามันเนียนจริงๆนะพี่เนาะ
ไอเนี่ยลายขาออกนะพี่ตอนจนไปก็เห็นเลยนะ
เฮ้ยมึงเนียนจริงเว้ยเฮีย กิจรีเฟก อันเฟดทอยฮัลโหลคุณเหลืออีก8 คนช่วยหาหน่อยดิ ช่วยหาหน่อย แล้วก็เตะเขาถ้าเจอเขาก็เตะเขาแล้วก็บอกว่าให้เขาออกมาเลยนะ
ก็เสียงหลุด
เดี๋ยวคุณหาฝั่งนี้ผมหาฝั่งนี้โอเคป่ะคุณหาโซนบ้านที่เข้าได้ฝั่งนี้หมดเลย
โอเคค่ะ
มาผมให้ใช้ตัวช่วยเลยนะ ไม่มาผมบอกห้ามนั่งบนรถห้ามพิมพ์ spoil ห้ามอะไรเลย ไอแลนวิวัฒน์วงตระกูลนี่มันแอบดีจริงๆเลยว่ะ
พี่คนนี้แอบสาวบ่อยพี่
ว่าแล้ว ตะเลนวิวัฒน์วงตระกูลนี่เอาใหญ่เลยนะตะเลนแกไม่คุยเลยนะพออยู่บ้านหลังเดียวแกนี่แกไม่คุยเลยนะตะเลนโหให้แกเมมจัดเลยเว้ยตะเลนอ่ะ แกกลัวได้ยินกลิ่นเว้ย แกจะเอาให้ได้เลยอ่ะ ตะเลน ไอแลนรู้ว่าอยู่บ้านใกล้ๆนี่มันไม่คุยนะผมให้ตัวเอ้ยใครเข้าวอมาอีกคนนึงอ่ะ
จุ้ยครับจุ้ยว่าไงพี่
ไม่มึงไม่ได้เล่นมึงออกไปก่อนดี
เล่นอะไรพี่
ซ่อนแอบก็บอกออกวอไปก่อนได้ยินไหม
ได้ครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ย มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนี้ รู้แล้วให้เขาวิ่งหาแล้วกูตายเหี่ยวเลยข้างบนบ้าน ถ้ากูหาไม่เจอรอบเนี้ยเดี๋ยวกูตายเหี่ยวเลยผมตายเหี่ยวเลยนะ แป๊บนึง มากูใช้วิธี ABC แบบนี้เลย ฮัลโหล
ฮัลโหล
คุณเดินหาทุกบ้านเลยเดี๋ยวผมอยู่ข้างบนหลังคาบ้านเอง
โอเคหาอยู่
คุณอยู่หลังไหนละ
อยู่หลังแรก
หลังแรกตรงไหนอะ
หลังแรกเลย
ไหนเอามาเลย
เนี่ย
โอเคโอเคโอเคไล่ไปทีละโซน
โอเค
คุณมาหลังนี้ต่อเลยหลังซ้ายนี่เลย
หลังนี้ยังหาไม่เสร็จเลย
เอาเร็ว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 
โอเค
มาไอ้เหี้ยมึงจะรอดตาเหี่ยวอย่างกูไปได้ไงวะ เฮ้ย8 คนมันยากจังอ่ะ ของดีเนาะ 8M เดี๋ยวบวกเงินให้นะก็ได้ด้วยนะ M1 เดี๋ยวบวกเงินให้ M1 ด้วยเดี๋ยวบวกเงินให้ M1 ด้วย เดี๋ยวบวกเงินให้ด้วยนะครับ M1 นะครับใครอยู่รอคนสุดท้ายนะ M1 ด้วยนะ กับ skin นะครับผม เอ้ยใครรอดแล้วไม่ต้องมาจะวิ่งไปไหนไอ้นั่นน่ะใครอ่ะตรงกลางอ่ะอย่าวิ่งดิ อยู่ตรงกลางให้เพื่อนแอบ งง ใครไอ้จุ้ยเหรอ หลังแรกเสร็จยัง หลังแรกเสร็จยังเร็วๆเลย
หาอยู่ชั้นหนึ่งยังไม่เสร็จ
โอ้ยอีเหี้ย
กำลังขึ้นชั้นสอง
โอเคโอเคโอเค ไม่น่ามีแล้วชั้นสองอะผมไปดูมาแล้ว
มองพลาดไง
อ๋อ
ใช่
โอเคโอเค เงิน 1M นะกับไอ้นี่นะกับ skin นะครับ8 ล้านนะ เงียบกันหมดเลยเว้ย ฮัลโหลคุณออกมาได้แล้วเร็วๆ ฮะ กูเห็น
ขอบคุณครับ
ออกมาเลยออกมาเลยไม่น่าเจอแล้ว
เหลือตั้ง8 คนเลยเหรอ
ใช่ใช่จาก20กับ20อ่ะ
เยอะจัง
บ้านถัดไปเลยคุณ
เอว ลงไป
กูว่าเอาไปกอดมาช่วยดีกว่าไหม ใช่ได้ครับแจ็คกระจุกเหรอ มันแอบตรงไหนวะไอ้เหี้ย เสร็จยัง
แล้ว
มา มันแอบตรงไหนวะ
หลังที่สองอยู่
บูปิดพัดลมให้หน่อยดิ เจอไหมบ้านหลังที่สอง บ้านเฮา6เนี่ย
หาหลังที่สองอยู่ค่ะ
โอ้ว่าเฮาหาไม่เจอหรอก คุณผมจะช่วยข้างบนไง เฮ้ยมึงแอบกันเนียนจัดเลย ตอนไหนเช้าวะ ดูพยายามดูโอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ย ไอ้เหี้ยหมัดไอ้สัตว์แม่มึงไอ้เวรลุยกะหรี่ไอ้เหี้ยเอาผีมาหลอกหาพ่อมึงนะไอ้สัตว์ เลว ไอ้เย็ดแม่เอ้ยกูก็นึกว่าแต่ใครแม่งเดินมาไอ้เหี้ยใจหายเลย เฮ้ยมึงแอบเนียนกันยังอ่ะ
โดดลงโพเชนกี่นะเฟก
เหมือนจะเจอหนึ่งนะเหมือนจะเจอหนึ่งนะ เหมือนมีคนเจอหนึ่ง
มีของน้ำด้วยนะครับ
มันมีใครเหม่อหรือเปล่าวะเนี่ยในวอลเนี่ย
มันไม่มี เดี๋ยวก็เจอเองอ่ะมันไปอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ ตรงรถหรอรถก็ไม่ไปดูมาแล้วนะมันไม่มีเหรอวะ ตรงไหนวะ เออตกใจดิผี มันแอบนอนบนรถเหรอบนรถนอนไม่ได้ ฮัลโหล ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต ก๊อต
ครับ
มึงช่วยพี่หาหน่อยดิช่วยพี่หาหน่อยเดี๋ยวให้ก๊อตช่วยหาเอ้ยใครเข้าวอร์มาอีกหนึ่งอ่ะ โอ้ เข้าไปดิไอ้ก๊อตเข้าวอร์มา ไอ้ก๊อตเข้าวอร์มาก๊อต จะได้จบเร็วแต่ให้ก๊อตช่วยหาเหลือ8 คนอ่ะไม่รวมเองอ่ะ ไม่รวมเองกับพี่เหลือ7เหลือ7เหลือ7ไอ้พวกนี้แม่งเนียนเก่งอะเนี่ย มันเซียนเลยนะกูบอกก่อนนะ
ทุกบ้านแล้วไม่เจอเลยเหรอ
มึงใครนี่
รีเฟกพี่
เออมึงไม่ใส่สูตรอ่ะ เจอหนึ่งนะเจอรีเฟกแล้วนะ
พี่ขึ้นบนหลังคาบ้างยัง
ขึ้นมาแล้วไม่มีเลย มีแต่ในบ้านไอ้รีเฟกเจอรีเฟกแล้วตอนเนี้ยเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวตามหาตามบ้านเนี่ยหลังคาไม่มี หลังคามีมันเห็นเรา
เจอแล้วคนหนึ่ง
เจอใคร
หลังเนี้ยเนี่ยใครอ่ะกางเกงเทาที่นอนอยู่บนหลังคาน่ะ
เตะดิแล้วเขาออกมา
ไม่ผมอยู่ข้างล่างเนี่ยนี่เอ้ยเห็นพี่ไหมเนี่ยฮัลโหล
โอ้ยเฮียตาดีจัง
ที่รีเฟกไปแอบนอนในหลืบ
จริงว่ะแต่เนียนจริงว่ะทอย
เนียนถ้าตอนกลางคืนนะยิ่งเนียนเลย เฮ้ยเหลือไม่กี่คนแล้วเว้ยเหลืออีก5แล้วเว้ย เฮียเหลือ5แล้ว
ไอ้เอ้ยพี่ก๊อตไอ้สัตว์ พี่ก๊อตเลยแอบพี่ต๊อดได้
เฮ้ยไอ้เฮียโอ้เอาอีกแล้วเว้ยไอ้เฮีย โอ้ย เฮียหมัดไอ้สัตว์ มึงตกใจกูก็ตกใจดิ
ตรงเนี้ยเนี่ยไม่ต้องแอบเห็นแล้ว
มึงเห็นเร็วจังวะ
หลังเนี้ยเนี่ยหลังเนี้ยหลังที่พี่อยู่พูดอยู่เนี่ยออกมา เมื่อกี้เนี้ย
ไหนมึงอยู่หลังไหนมึงอยู่หลังไหนมึงไปแอบกันตรงไหนไอ้ทอยไปแอบตรงไหนอะ
อะไรนะพี่
เมื่อกี้ผมอยู่
หลังแรกไอ้ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยตรง
บนนู่นอ่ะพี่
มึงอยู่ข้างบนหลังคาเหรอ
ผมอยู่บนหลังคากันสองคนเลย แต่คนละหลังนะที่เดียวกัน
อ๋อก็คือเวลาพี่เดินไปมึงก็แอบอีกตรงหนึ่งใช่ป่ะ
ไม่ใช่ผมก็แอบที่เดิมอ่ะพี่ไม่เห็นผม
พี่ผมแอบนิ่งเลย
อ๋อ โอ้โหย
กี่คนเหลือกี่
คนเจอบ้างยัง
หัวฟ้านั่นใช่ไหมหรือว่าหาช่วย
หาช่วย
โอเค ขาดอีก
เหลืออีกสี่ เหลืออีกสี่คนนะเหลืออีกสี่คนนะ เฮ้ยสี่คนไม่แอบไหนวะ
เห็นตีนโผล่อยู่เนี่ยฮัลโหล
ไอ้กอนมึงเจอกี่คนแล้วเนี่ย
เนี่ยไอ้ข้างหน้ากูเนี่ยไอ้ตรงบ้านหลังแรกเนี่ย
ไหนมึงเจอตรงไหน
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ทำไมกูไปเอ้ยไอ้เหี้ยกูหลอนหมาไอ้เหี้ย
เนี่ย แต่แม่งเนียนจัดพี่ผมว่าตรงถ้าไม่สังเกตดีๆอะ
ตะแลนรอดแล้วนะครับโอ้ตะแลนเดินสายเลยนี่ว่าโอ้ตะแลนฉันไปซ้ายแกไปขวานี่ว่าตะแลน
อ๋อผมอยู่เฉยๆเลยตามกอดเบิง
จริงมันอยู่เฉยๆพี่แต่มันเนียนเนี่ยมันแอบอยู่บนนอนอยู่บนเนี้ยพี่ดูดิ
ไหนบนไหนบนไหนบนไหน
เนี่ยไอ้บนเนี้ยเนี่ย
กูก็มาแล้วนะมันไม่เห็นตอนแรกอ่ะ
มันเนียนพี่มันไม่เห็นแบบตีนโผล่เลยแต่ผมเห็นตีน ตอนแรกมันเหมือนมันลุกหัวขึ้นมามั้งผมเห็นหัว
เฮ้ยเฮ้ยเหลือกี่คนแล้วอ่ะเหลือ3คนแล้วเหรอ
ใช่พี่
คิมโต กิตเซนอัมเฟด โอ้ยเหลือแต่ตัวไล่ว่ะ เฮ้ย กูเดินสะดุดหมดหรือเปล่า เฮ้ยเหลือ3คนเว้ย เงินM1เว้ย ฮันแน่ มึงดูพุ่มหลังบ้านเลยนะ
มันแอบไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ฮันแน่ ฮัลโหล ฮัลโหล ไหนใครเนี่ยคุณตอมอแล้วคุณไม่อยู่นี่ได้ไง
หลังคาบ้านหลังแรกอะหลังเดียวกับไอแลนด์นะฮัลโหล เนี่ย
จะใครอะ
เนี่ยใครอะ
เลยหลังคาหลังแรกไม่เห็นไม่เจอ
พี่กิต
ใช่เหรอ
เนี่ย
โหไม่อย่างเนียน
จริง
มันอยู่หลังแรกๆกันนี่แหละ ไม่อยู่ไกลหรอกไอ้เหี้ยแม่งเนียนจริงเดี๋ยวหาที่ง่ายๆดีกว่าทีหลังครับแบบ
กิดออกวอลให้หน่อยพี่
ออกแล้ว
กิดเอาวอให้หน่อยมึงหาฝั่งนั้นนะกูหาฝั่งนี้
ได้
เอาเหลือคนสุดท้ายใครจะเหลือคนสุดท้ายแค่นั้นแหละ
เอาเฟสกับคิมเนี่ย
หาเลยหาเลยไอ้สองตัวแสบเฮ้ยใครอะไอแลนด์มึงเดินกับใครอะไอแลนด์มึงเดินกับใคร
ผมเอง
ครับอยู่ไหน
ไม่มึงก็ออกไปดิอันนี้ก็เดินออกไปจะหา
โอ้แต่ยอมรับเลยสองคนนี้เนียนจริงว่ะ
เนียนเนียนเนียนตรงไหนวะเฮ้ยไอเอาเฟสหาตรงไหนเอางี้ถ้าทำอย่างนั้นหาไม้ตายสุดท้ายเลยเฮ้ยไม้ตายสุดท้าย
เนียนจริง
เฮ้ยพวกมึงไม่รู้ใช่ไหมมีใครรู้ป่ะเพราะพวกมันแอบอยู่ตรงไหนไม่มีใครรู้ใช่ป่ะ
ผมไม่รู้พี่
ถ้าใครรู้ไม่ต้องมานะจะให้
เอางี้ไหมเราแบ่งครึ่งไหมล่ะ
ไม่หาหรอพี่
แบ่งครึ่งหนึ่ง
ก็รู้เลย
ไอ้ไม่มีแบ่งมีแบ่งครึ่งไปแบ่งกันเองไปแบ่งกันเองอันเนี้ย
แล้ว skin น่ะแล้ว skin ล่ะ
ผมขอเดินไปด้วยได้ไหม
skin จะแบ่งกันยังไงอ่ะ
ถ้าพี่ตอน
skin แบ่งไม่ได้
ผมแน่ชัวร์
เออไม่รู้เพื่อนนึงนะกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
คือให้หา
กูรู้แล้ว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 
ดิวไหมดิวไหมลูกพี่ดิวไหมเอาเปลี่ยนดิวไหม
skin คิมโตไปเลย
โอเคดิวกูวิ่งไปแจกเลยล่ะกูอยากนอนละกูง่วงละ
อยากเห็นว่าใครมันจะแอบวะ
นี่ให้ลูกพี่หาดีกว่าแต่ว่าผมที่รับ
อยากรู้มันแอบตรงไหนเนี่ย
ไหนมึงแอบตรงไหนวะเรามาไหนๆก็นี่ละมึงแอบตรงไหนวะ
เออ
อยากรู้ว่ะ
ใครมา
รู้เจอคลิปแล้วเจอคลิปแล้ว
ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงไหนวะ
อยู่นอกรั้วฝั่งบ้านหลังแรก
รั้วครับในรั้วครับมาดูได้ครับ
ตรงไหนตรงไหน
หลังแรกเลยหลังที่เจอกิจอ่ะมันนอนอยู่ในนอกรั้วตรงพุ่มอาเฟดก็ส่งเดียวกันอ่ะ
เอาไม่ได้นะนอกรั้วไม่ได้นะนอกรั้วไม่ได้
ในรั้วในรั้วลูกพี่ในรั้ว
ตรงไหน
นอกรั้วไหม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะนี่บอกรั้วเขียวนี่ตัดสินนะครับไม่มีใครไม่ได้นะอันนี้ตัดสินจริง
ตอนคนนี้ใครอ่ะ
เป็นคนเดียวเป็ดอยู่
ต้องในรั้ว
ผมอยู่บ้านหลังแรกฝั่ง
พิกิต
บ้านหลังแรกเลยครับ
ในรั้วเนี่ย
ฝั่งขวา
ในบริเวณบ้าน
ไม่บริเวณบ้านรั้วนี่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 รั้วอย่างนี้
เฮ้ยผมต้องได้นะ
เอาเลย
เพื่อนเปรียบบ้านหลังแรกฝั่งขวาอันไหนอ่ะ
บ้านหลังแรกฝั่งขวา
ไอ้เฟสอยู่ไหนเฟสอยู่ไหน
อยู่บ้านหลังแรกฝั่งขวามือเลยครับ
อยู่นอกรั้วอยู่นอกรั้วป่ะ
อยู่หลังบ้านตรงไอ้เตาผิงอะครับแต่ผมอยู่ตรงกระถางต้นไม้
ไหนไหน
ไหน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 อ่ะอยู่เฉยๆนะ
นะอย่าขยับนะ
อย่าขยับนะ
ต้นไม้อ๋อนี่
ก็เข้าพี่
อยู่นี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 ่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยเฮียอย่างเนี้ยนะเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ไหนวะพี่อ๋อไอ้เฮียเนียนจัด
ไหนวะ
ผมอยู่กลางต้นไม้มีคนโดนสะกิดผมตอนแรกผมอยู่กลางต้นไม้
อ๋อเลขอะไรครับเลขอะไร
เลข
เนี่ย
1201ครับ
ผมซื้อต่อเดี๋ยวบอกว่าผมอยากได้
ยังไม่เห็นเลย
ตอนนี้มีอันเดียวในเซิร์ฟอ่ะเดี๋ยวเอาเงินให้ด้วย M หนึ่ง
อุ้ย
อันนี้ผมซื้อมาก่อนประเทศมันจะปิดอ่ะตอนแรกไปเล่นกิจกรรมอ่ะ ครับครับครับ
งอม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 มาเลยนะ
ไม่ต้องงอมเดี๋ยวมันมีทุกวันเดี๋ยวหามาให้ทุกวัน เนียนเนียนดิผมยังไม่เห็นเลย
อ๋อแก๊งใครวะใจดี
เป็นเอ็มได้ผมย่อมไปขึ้นมาไม่เล่เพื่อใส่สกินนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวหาให้ใหม่เดี๋ยวหาเอาอันอื่นให้เอาพวกรถมาด้วยเดี๋ยวไปแจกรถด้วยอ่ะ
รอบหน้ามีที่แล้ว
รอบหน้าขอทีไหมนะว่าไม่เอาทีนี่นะ
ไอ้เหี้ยแต่เนียนจริงพี่อาเฟดอะโคตรเนียนอะ